13 นะคะ เป็นการรายงานผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมาก็คือประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะคะ จะประกอบด้วยนะคะ อย่างน้อย 4 ข้อนะคะ ก็คือผลการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ และก็มีการรายงานการใช้จ่ายงบประมาณอย่างชัดเจนนะคะ ต้องเป็นไปตามแผนด้วยนะคะว่าคุณต้องไปดูว่าหน่วยงานนะคะ ตอนแผนปี 65 นะคะ เราแจ้งไว้ว่ายังไง แล้วเราก็รายงานผลตามแผนที่เราแจ้งไว้นะคะ มันก็จะสะท้อนออกมาในด้านของการใช้จ่ายงบประมาณนะคะ แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคอะไรพร้อมข้อเสนอแนะนะคะ เน้นนะคะเป็นรายงานผลของปีที่ผ่านมาคือประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ค่ะ
<laughs> ให้มันดู
ค่ะ เราก็มีตัวอย่างให้นะคะเห็นไหมคะ สรุปรายงานผล คือเราทำเป็นสรุปสำคัญก็ได้ หรือเราจะใช้แบบฟอร์มของเราก็ได้นะคะ ที่ทางแผนป้องก็มีให้ท่านทำอยู่แล้วนะคะ ที่จะมีรายงานรอบ 6 เดือน รอบ 12 เดือน ท่านเอาแบบฟอร์มนั้นก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าท่านต้องทำให้ครบหัวข้อนะคะ ว่ามันเป็นผลการดำเนินงานโครงการหรือกิจกรรมนั้น มีผลการใช้จ่ายงบประมาณ มีปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะนะคะ